โก๊ะตี๋ เคลียร์ชัดปีชงเงินหด เหลือใช้เพียงเดือนละ สามหมื่น เป็นอีกหนึ่งดาราหนุ่มชื่อดังอารมณ์ดี โก๊ะตี๋ อารามบอย ที่เจอพิษโควิดเหมือนกับทุกคน ทำให้งานในวงการบันเทิงน้อยลง และปัจจุบันเขาก็มีอาชีพเสริม คือปลูกแคคตัส หรือกระบองเพชรจิ๋ว จนตอนนี้กลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว ล่าสุดโก๊ะตี๋มาร่วมพูดคุยเล่าถึงชีวิตตนเอง ผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่ม ที่มีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงธุรกิจแคคตัส โดยเจ้าตัวเผยว่าเข้าวงเข้าวงการแคคตัสมาปีที่หกแล้ว จุดกำเนิดมาจากการที่เราไปงานประกวดต้นไม้ คนก็จะถามว่าเพาะเองไหม เรียกได้ว่าถูกคนดูถูกว่าเราเป็นคนเพาะต้นไม้ไม่เป็น คำพูดเหล่านั้นกลายเป็นปมทำให้เริ่มลงมือปลูกเองต้นแรกก็คือ น้องดาวเรือง จนได้รางวัล ครั้งแรกทุนไป สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ปัจจุบันโรงเรือนล่าสุดที่ลงทุนไปเป็นล้านบาท เรียกว่าจริงจังมากกับการทำครั้งนี้ ทุกวันนี้รายได้ทั้งหมดให้แฟน และเราก็จะได้เงินเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทจากแฟน เจ้าตัวยอมรับว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีพังของตนเอง เรื่องของสุขภาพ อย่างวันก่อนกินแมงป่องเข้าไปแล้วเกิดตาบวม ถึงขั้นแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเพราะหายใจไม่ออก รวมไปถึงเกิดอุบัติเหตุจากการที่ไปถ่ายรายการ ฝาซึ้งที่ทำห่อหมกร้อนๆ มาโดนหน้าผาก หรือกำลังยืนทำแคคตัสอยู่ ตื่นเช้ามาขาบวมเหมือนเท้าช้าง สาเหตุทั้งหมดก็เกิดมาจากที่เป็นปีชง เพราะเราเกิดปีวอก แต่ปีชงของเรามันก็กลับกลายเป็นเรื่องดี เพราะมันทำให้เราไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ